มาเริ่มต้นใหม่กับพี่ได้นะจ๊ะน้อง
ได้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  ทำไมเงียบอ่ะ
เอาไงวะ มีอีกอันนึงเอาไหม
ไปต่อไปต่อ
ไปต่อนะ
ไปต่อ
เรื่องคอมอ่ะก็ต้องไอทีแต่เรื่องรักก็ต้องพี่นะจ๊ะน้องจ๋า ทำไมนิ่งหมดเลยวะ
นิ่งแล้วก็เหมือนไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยอะแก
โอ้ย
บุกบุก
เออคุณครับ
เออ
เออแล้วคุณจะใช้ password อะไรดีครับเดี๋ยวผมจะได้ reset ให้ใหม่ครับ
เออ
L O V E Love สมยศก็ได้ค่ะ
พิมพ์เล็กหรือว่าพิมพ์ใหญ่ครับผม
เอา
พิมพ์เล็กค่ะ
พอดีว่ามันสั้นไปหน่อยหนึ่งนะครับ ต้องเพิ่มหน่อยครับเพิ่มคำหน่อยครับ
มีชื่อเขามีไอทีมีมากๆ
งั้น ขอเพิ่มเป็น Love สมยศ ไอที มากๆเลยค่ะ
ติดแล้วครับ
จีบติดเหรอคะ
คอมติดไวรัสครับผมเดี๋ยวผมเอากลับไปซ่อมให้นะครับ สวัสดีครับ
ร้อยพัน
อดทนเพื่อน เพื่อนต้องอดทน ผมเข้าใจจุดนี้นั่งก่อน
ทำไมวะ
นั่ง
โอ๊ยฉันทำอะไรผิดวะ เขาจะไปไหนอะแก นี่มันทางตันนะเว้ย
ผู้ชายอะมีบางประเภทนะเว้ย รู้ว่าชอบแล้วก็อ่อยเพิ่มมีเออ
จริงปะเนี่ย กลับมาอีกแล้วแก
คุณครับ
ค่ะ
นั่นมันทางตันเลยครับ
ไปทางนี้ค่ะ
โอเคครับ
พนักงานใหม่
ไม่ได้อะแกทำไงดีวะ
ฉันหาวิธีเอง
เอาอีกเหรอ
แป๊บหนึ่ง ฮัลโหลค่ะพี่เป๊กบุคคลปะคะ มีพนักงานมาสมัครใหม่ไหมคะผู้ชายเท่านั้นค่ะอ๋อค่ะค่ะค่ะขอบคุณนะคะ พนักงานขับรถ
ขับรถเหรอ
อืมง่ายดี